สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ก่อนอื่นเลย พูดแรกเลย ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้ก็จะเปิดกล่องอีกครับขณะเดียวกันถ้าเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนนักสะสมชอบการ์ดบอลหรือเพิ่งรู้จักการ์ดบอลก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง มันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่า ถ้าอยากเข้ากลุ่มเบรกต้องเข้ากลุ่มไหน Open Chat ที่เราคอยอัปเดตข้อมูลคือ Open Chat ที่ไหน TikTok ของซุปคืออะไร Soupper Sub Facebook คืออะไร รวมไปถึง Forbidden Fruit ที่กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นกดเข้าไปติดตามซะทีมมอนฟูเตล่าก็สามารถเข้าไปติดตามได้ครับ วันนี้ซุปจะเปิดอะไรใช่ไหมของแปลกใหม่ครับนี่เอามาให้ดูเลื่อนมาให้ดูก่อนเลย เด็กไม่ใช่เด็กโก้เอาใหม่นะ Daka Daka คืออะไร Daka คือบริษัทจีน ถ้าเป็นนักสะสมการ์ดบอลอยู่แล้ว น่าจะพอรู้จักครับ ก็คือเป็นบริษัทของประเทศจีน เขาอยู่ในเครือเดียวกันกับที่มั่นใจทุกคนจะรู้จักคือในส่วนของ Cardhobby คนไทยน่าจะซื้อผ่าน Cardhobby กันเพียบเลย เพราะฉะนั้นอ่ะเขาเป็นบริษัทเดียวกันครับ ณวันที่ถ่ายอีก 3 วันซุปกำลังจะเดินทางไปเจอเขาที่เมืองจีนเหมือนกันแต่วันนี้จะลองเปิดดู จริงๆแล้วเขามี 5-6 product เลย แต่วันนี้ที่จะเปิดดูนะครับคือจะเปิดแอดแมส อันนี้มันโดนแกะแล้วเจ้าหน้าที่แกะ แต่ข้างในยังมีการ์ดเหมือนกัน ถ้าหน้าตาปกติของ กล่องแอดแมสจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะเขาจะมีซีลพลาสติก ถ้าซื้อที่ประเทศจีนนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งรวมภาษีแล้วแต่จะอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาท นี่คือราคาหน้าเว็บที่ Daka ขาย ข้อดีของ product Daka โดยเฉพาะ 2 รุ่นนี้ก็คือว่าในทุกกล่องเขาจะมีการ์ด PSA ที่เกรดแล้วให้ 1 ใบ เขาได้ทำข้อตกลงได้เซ็นสัญญากับ PSA แล้วในการที่จะส่งการ์ดไปเกรดไม่ใช่การ์ด1ใบ แต่ว่าในทุกกล่องจะมีการ์ด PSA 1 ใบกล่องอย่างเงี้ยครับ ของ a d m a s 1เคสจะมี 10 กล่อง 10 กล่องหน้าตาอย่างนี้ แต่ว่าซุปจะเปิดกล่องเดียวนะ ซึ่งซุปจะเปิดกล่องที่โดนแกะแล้วด้วย แต่ว่าอธิบายให้ฟังใน 1 กล่องจะมี PSA 1 ใบ และถ้าซุปไม่ผิดนะ เนื่องจากข้างหลังเป็นภาษาจีนหมดเลยเนาะก็คือจะมีการ์ดทั่วไปอีก 5 อัน ทีนี้ถ้าใครอยากเห็น checklist อยากเห็น sales sheet ซุปมี เดี๋ยวซุปสามารถแปะไว้ในส่วนของเพจ Soupper Sub ได้เมื่อเดินทางไปจีน เดี๋ยวจะไปเอารายละเอียดเพิ่มเติมมาว่ารุ่นอื่นๆเขาจะมีรุ่นอะไรบ้าง แต่กล้าพูดว่ากำลังจะมีทีมดังๆ ในอังกฤษและทีมสเปนที่กำลังจะทำ product ออกมา อันนี้คือในส่วนของ a d m a s ในส่วนของ Man City กล่องเจ๋งกว่าเนี่ยเห็นไหมกล่องเป็นเหมือนเหล็ก อันนี้ยังไม่โดนเปิด ชื่อในส่วนรุ่นของ
Ineffable.
อ่านไม่ออก Infectable อะไรสักอย่าง 1 เคสของ Man City จะมี 5 กล่อง ราคากล่องนี้หน้าเว็บจะอยู่หน้าเว็บของเมืองจีนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 12,500 ถึง 13,000 1 กล่อง ใน 1 กล่องนี่เห็นไหมฮะ มีเช่นกันก็คือจะมี PSA 1 ใบ และถ้าซุปไม่ผิดนะ เดี๋ยวตอนเปิดเราจะรู้ก็คือการ์ดทั่วไปอีก 5 ใบ รวมเป็น 6 ใบ อาจจะผิดเพี้ยนนิดนึงทุกจำ sales sheet เป๊ะๆไม่ได้ แต่ราคาค่อนข้างแม่นก็คือจะอยู่ที่ 12,500 ถึง 13,000 ยังไม่รวมค่าส่ง ยังไม่รวมส่วนของภาษีนะ อันนี้คือราคาหน้าเว็บที่เขาขายอยู่ขณะเดียวกันถ้าติดตามในส่วนของเพจเบรกซุปก็เดี๋ยวเราจะมีเบรกนี้ด้วย เพราะว่าทางซุปได้เซ็นสัญญาความร่วมมือตกลงในการโปรโมท Daka ด้วยกันกับทางเมืองจีนอยู่แล้ว แล้วเหมือนที่บอกว่าณจุดนี้ภายในประมาณ 5-6 เดือนจะมีทีมใหญ่ของอังกฤษเข้ามาด้วย ซึ่งก็จะเข้ามาในไทย เช่นกันแต่ว่านี้จะลองลุยดูว่าจะได้อะไรบ้างใน 2 ทีมนี้เพราะนั้นลุยครับ มาครับในส่วนของ Daka กับแมนซิตี้ Daka ก่อนเพราะกล่องมันโดนเปิดแล้วเอาจริงสู้แอบดูแล้วว่าเป็นอะไรเนี่ยที่บอกว่าของ PSA จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ PSA 1ใบในกล่องนะได้เป็นการ์ดผ้าของโกเก้ข้างหน้าเขาเนี่ยจะไม่มีภาษาจีนเลยนอกจากตรงชื่อเห็นไหมฮะอันนี้จะมีตรงชื่อและนี้ก็ที่เหลือจะเป็นภาษาอังกฤษหมดในส่วนของข้างบนก็คือเหมือนได้บอกเกรดมาแล้วอันนี้ได้ gem mint ได้10เลยถ้าดูเนี่ยเขียนอยู่เนี่ยได้10ส่วนข้างหลังเขาจะเป็นภาษาจีนอันนี้ทับ25ฮะที่ซุยไม่เคยเห็นหน้าตาคือการ์ดข้างในเขาจะมีให้อีก1ซอง เนี่ยที่การ์ดจะอยู่ด้วยกันตรงนี้เดี๋ยวจะลองเปิดดูยังไม่เคยเปิดเลยครับยังไม่เคยเห็นหน้าตาการ์ดด้วยเคยเห็นในตัวอย่าง step แรกเลยคือแกะไง แกะอย่างนี้ มาดูหน้าตาการ์ดหน่อยสิ นี่เป็น base card เวอร์ซาลิโฮเวอร์ซาลิโจ เก่งไหมตัวนี้ไม่รู้จักด้วยนี่ base card ที่สุบอกมันต้องมี5ใบถูกไหมครับ อะไรให้ดูข้างหลังด้วยข้างหลังเป็นจะภาษาจีนหมดเลย อันนี้เป็นภาษาจีน มาทิอุสคุณ5เอ๊ะนี่เล่นบอลโลกนี่หว่าคุณ5ปะวะ ไม่ผิด แซวิชนี่รู้จักนี่ base card เขามีตำแหน่งตรงนี้ให้ด้วยโลโก้ number card แล้วก็วาส ส่วนวิ่งวับข้างหลัง ฮอลอะไรเนี่ยโฮโลเซนเหรอ โกเก้ทำไมได้โกเก้อีกแล้ววะแต่อันนี้วิ่งวับดีนะอันนี้เจ๋งดี อันนี้เขียนว่า preview แปลว่าอะไรไม่รู้อาจจะเป็นชื่อรุ่นเขาบ้างน่าจะเป็นชื่อรุ่น preview ป่ะแต่กล่องนี้ไม่ได้ลายเซ็นอ่ะอันนี้หนาด้วยอ่ะอันนี้ใส่35ไม่ได้แน่เลยทุกคนทุกเดาว่าใบนี้ต้องใส่55ไม่หรือ35จะได้นะได้แต่ว่าแน่นใส่55ก็จะดีกว่าแต่รุ่นนี้สวยดี แต่ว่าที่อยากจะเปิดจริงๆคือ Man City ไหนดูดิ มาดูกันนะว่าข้างในเป็นไงครับ ออกไหมออกไหมเนี่ย ออกแล้วโอ้ มีผ้าปิดให้ด้วยนี่เป็นกล่องเหล็ก Manufactured in China by Daka นี่ Under License for Man City Football Club หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เขาก็จะมีอันนี้ปิดให้หนึ่งอันปิดอยู่ไม่บอกเป็นใครอย่างนี้เหรออันนี้เราลุ้นท้ายดีกว่าเราเปิดนี้ก่อน เปิดในซองก่อน อ้าวมีลายเซ็นอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ มันเห็นลายเซ็นเลย ใช่ปะ ซินเชนโก้กับคาวอลเกอร์ดูโอ ไม่รัน สติกเกอร์อันนี้เป็นสติกเกอร์ดูโอวอลเกอร์กับซินเชนโก้อันนี้คือโฮโลเซนเนาะที่เมื่อกี้เหมือนของแอดแมสแต่นี่เป็นเกบริลจีซัสน่าจะชื่อรุ่นว่า preview อะไรไว้ตรงนี้ก่อนเฮ้ยนี่ก็สวยเควินเดอบรอยน์เมื่อคืนยิงไป2ลูกอ๋อนี่มันการ์ดหนากว่าต้องใส่55ก็ไม่น่าได้มั้งอันนี้การ์ดสวยเลย รุ่นนี้การ์ดสวยเลย มาเรส แล้วก็ซินเชนโกเท่ากับสา5ใบเหมือนที่ซุปบอกเลยครับ เนี่ย การ์ดรุ่นนี้สวย ส่วน PSA ซุปได้อะไรเรื่องนี้เลยแล้วกันโฟเดน ได้โฟเดน something Gold Limited Edition Gem Mint 10 ด้วย อะไรเห็นปะ base card แน่เลยโอ้ sad ได้โฟเดน base card ทับ10 2/10โอ้โหทำไม Extra Hit ไม่เป็นลายเซ็นหรือผ้าโหด2/10แต่การ์ดหนาทำไม PSA ให้10ขอดูหน่อยดิว่ามันแต่สภาพมัน ดูดีเขาทำการ์ดหนาไงให้มันสภาพอย่างนี้ได้วะ <laughs> ทำไมพันนี้ทำไม่ได้ถ้าใครซูมเวลา โซ่คลิปนี้ลงจะเห็นว่ามุมคมหมดเลย อันนี้เป็น Gold Edition อ๋อ นี่ไง เพื่อใครแล้วต่างกับ base นี้ไม่ไงใช่ไหม อันเนี้ยถ้าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกึ่ง silver หน่อยถ้าดูอันเนี้ยอันนี้มันจะดูสีทองกว่า นึกออกไหมฮะ แล้วก็ข้างหลัง ก็คือ มี run กับไม่มี run เห็นป่ะโฟเดนจะเป็น2/10เฮ้ยแต่รุ่นนี้สวย เข้าใจแล้วว่าทำไมเคสหนึ่งมันถึง5กล่องแล้วกล่องนึงตกประมาณ 13,000อันนี้เจ๋งดิแบบนี้เจ๋งดิ มาเดี๋ยวสู้ recap ให้ครับ2กล่องของ Daka ครับทุกคน อันนี้แอนแมสเหมือนที่บอก1กล่องมันได้ PSA 1ใบ แล้วก็การ์ดอีก5ใบ 4ใบจะเป็น base card อันนี้นะครับ ของ base card แอนแมสที่ได้ แล้วก็ฮิตที่ไม่ใช่ PSA จะเป็นของซุปได้เป็นรุ่น Preview Holosense มั้งอ่านว่า Holosense มั้งครับ ของในส่วนของโกเก้สวยดีวิ่งวับดี ส่วนของ PSA ในกล่องนี้ ไม่ได้ได้ลายเซ็นซุปได้เป็นผ้าของโกเก้ทับ25 เช่นกัน อันนี้ได้ PSA 10 อยู่ใน slab เรียบร้อยนี่ของ a d m a s ในส่วนของ Man City จำนวนการ์ดเท่ากัน ขออนุญาตยังไม่ได้ใส่ top load เนื่องจากการ์ดมันหนากว่าเดาว่าอาจจะต้องใส่ 75 อันนี้มันจะบางหน่อยใส่ 55 ได้ชัวร์คือว่า ซุปได้ใน 5 ใบนะ รุ่นเดียวกับเมื่อกี้ของ a d m a s แต่นี่เป็นในส่วนของ Gabriel Jesus รุ่น Preview อันนี้น่าจะใส่ 35 หรือ 55 ได้นะครับ 1 ใบ base card ซึ่งหนาอาจจะต้องใส่ 75 หรือ 100 ซึ่งมี base card 3 ใบ มีใครบ้างนะ KDB ซิมเชนโกแล้วก็ริยาดมาเรส แต่ว่าการ์ดอันเนี้ย สวยจริง สวยของ a d m a s คือ 3 ใบที่ได้ แล้วก็ได้ลายเซ็นดูโอคาร์วอลเกอร์กับซินเชนโก ไม่ run อันนี้เป็น duo sticker นะ อันนี้เป็น duo sticker แล้วก็ในส่วนของ PSA Hit ในกล่องนี้ที่ซุปได้ ได้เป็น PSA 10 แต่ดันไม่ได้ลายเซ็นหรือผ้าได้เป็น base card ได้เป็นฟิลโฟเดน 2/10อันเนี้ย PSA 10 เช่นกันเป็น base card ซึ่งก็สวยเลย นี่ข้างหลังมันจะมีเลขอยู่ในส่วนของตรงนี้2/10 สุดท้ายเลยเดี๋ยวสู้คงมีเบรก แต่ต้องรอสู้กลับมาจากเมืองจีนก่อน แต่ไม่บอกอยากให้เปิดกล่องประเภทไหน คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง ส่งข้อความเข้ามาสำคัญเลยก็คือว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วย อันนี้ไม่ต้องให้คะแนนก็ได้เนื่องจากมันเป็น product ใหม่ อาจจะไม่รู้ว่ามันมีคนอะไรออกอะไรยังไง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องให้คะแนนก็ได้จ้ะแค่คอมเมนต์มาว่าอ่ะอยากฟังว่าตกลง คิดว่าการ์ดอันนี้สวยไหม คิดว่าอนาคตที่ซุปรู้มาแล้วเพราะซุปประชุมรู้กับเขาแล้วว่าเขาจะมีทีมอื่นไม่ว่าเป็นทีมใหญ่ในอังกฤษทีมใหญ่ในสเปน การ์ดจีนทั้งหมดจะมีสิทธิ์แย่งตลาดจากพานี่ท็อปฟูเจล่าได้ไหมอันนี้ไม่รู้ต้องมารอดูกัน แต่ว่าอยากฟังความเห็นทุกท่านเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ไว้ด้วยข้างล่างก็ได้ แล้วก็สำคัญสุดเลยเหมือนที่บอกครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ขอบคุณนะครับ